ยาหยอดตาทำให้ตาใสเป็นประกายจริงหรือไม่ เราจะเห็นได้ว่าในท้องตลาดมียาหยอดตาออกมาจำหน่าย โดยมีสรรพคุณต่างๆ นานา โดยเฉพาะการที่ให้สรรพคุณว่าทำให้ตาใสเป็นประกายได้ แล้วจริงๆ มันช่วยได้จริงหรือ คำตอบสั้นๆ คือไม่เสมอไปและไม่ใช่ผลลัพธ์หลักที่ควรจะคาดหวังจากยาหยอดตานะคะทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะว่ายาหยอดตาแต่ละชนิดมีหน้าที่ต่างกัน ยาหยอดตาแต่ละชนิดถูกออกแบบมาเพื่อรักษาปัญหาตาที่แตกต่างกัน เช่น ตาแห้ง ตาแดง หรือการติดเชื้อ ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้จึงแตกต่างกันนั่นเองค่ะ ตาใสเป็นประกายขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ปัจจัยที่ทำให้ตาใสและดูมีประกายนั้นขึ้นอยู่กับสุขภาพโดยรวม การพักผ่อนให้เพียงพอ และการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์มากกว่า ยาหยอดตาบางชนิดอาจทำให้ตาพร่ามัว ยาหยอดตาบางชนิดอาจทำให้เกิดการตาพร่ามัวชั่วคราวหลังจากที่หยอดได้ หากคุณต้องการให้ดวงตาของคุณสดใสและมีประกายมากขึ้น ควรปรึกษาจักษุแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพตา และรับคำแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับสภาพตาของคุณนะคะ ฝากกดติดตาม กดถูกใจและกดแชร์ให้ร้านหมอแว่นตาสาขาสามพรานด้วยนะ